ครับลงช่องผิดครับ
สวัสดีครับป๋า
สวัสดีครับ
โอ้ยวันนี้มาเยี่ยมเยียนถึงบ้านเลยนะเนี่ย
บุกโทหนึ่งบุกโทหนึ่ง
โอ้ไม่ใช่โทรหนึ่ง
อ๋อบุกบ้านกวด
อันนี้มัน
บ้านกวด
อันนี้มันติดธกสบ้านกวด
บ้านกวด
ครับ
ว่าจะไปโทหนึ่งไปไม่ถึง
นี่ปาเชิญมาเยี่ยมครับก็เลยให้มานั่งเล่นอยู่ที่ อ่า บ้าน เรียกว่าอาคารพาณิชย์ครับ ไปเดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างใน วันนี้ช่างไฟมาดูไฟให้แล้วครับ ช่างมาคนแรก ยัง ช่างมาคนแรกทำยังไม่เสร็จครับเมื่อเขาก็ยังไม่มีเวลามาทำให้ ก็เลยให้ช่าง ที่มาทำไฟ ที่บ้านสายโทรหนึ่งมาจัดการให้ โอ้ไม่ได้ทำไฟอย่างเดียวได้นี่ ทำน้ำประปาก็ได้ป่ะ
ก็ทำได้
ช่าง ได้หมดเลย
ก็ได้ไม่เก่งหรอกครับพอทำได้
อันนี้มันไม่ยากเนาะมันง่ายกว่าไฟอยู่เลยเนาะ
ครับ
<laughs> นี่ครับ ช่างไฟ อุ้ย ช่างคนนี้แกดูแลบริการดีมากเลยครับ แล้วตอนนี้แกก็ทำจบแล้ว เดี๋ยวพาไปดูบนบ้าน
ใกล้
เฮ้ย อุ้ยแกทำจบแล้วไหม มาแป๊บเดียวเองเรียบร้อยแล้วดู สว่างแล้วอ่ะ โอ้ยแจ๋วเลย อืม สุดยอดเลยครับ แจ๋ว โอ้ เฮ้ย ใครมาเปิดหน้าต่าง ใครมาเปิดอันนี้ไว้อะ ผมว่าผมปิดแล้วมั้งวันนั้นน่ะ บ้านหลังนี้นะครับเป็นน้ำพักน้ำแรงที่ ผมและครูเอนะครับ ร่วมกัน กู้เงิน ธนาคารออมสินมาซื้อนะครับ กู้เงินธนาคารออมสินมาซื้อ ตอนนี้ก็ผ่อนจะเสร็จแล้วครับ สองล้าน กว่าบาทนะครับ อ่าอันนี้ห้องนอน เดี๋ยวจะให้ดูฝั่งนี้ครับ โอ้ย โอ้ยเย็นสบายเลยเว้ย นี่ครับ ติดธกสอำเภอบ้านกรวดเลยนะครับผม อ๋อ ฝั่งนู้นก็จะเป็นปั๊มปตทครับ เป็นปั๊มปตทฝั่งโน้น พรุ่งนี้เขาจะเข้ามาอยู่เลยด้วยนี่ พรุ่งนี้พนักงานธกสครับ จะเข้ามาอยู่ เดี๋ยวนี้ครับ สี่ปีครับ โอ้ แจ๋วเลย ตั้งแต่ซื้อบ้านหลังนี้มายังไม่ยังไม่เคยมานอนเลยครับ หนู ซิด เอาไม้กวาดย้ายมาให้พ่อหน่อย นี่เดี๋ยวดูพี่ออม ปัดอยากย้ายหน่อยครับอุ้ยเยอะมากเลยดู นั้นโน เออตรงกระจกนั่นแหละลูกตรงกระจกนั่นแหละนั่นน่ะนั่นน่ะ ขึ้นไปอีกเออ นั่นแหละ แจ๋วลูก ไปขึ้นไปข้างบน ปิดน้ำหน่อยพี่ชาย ใช่ปิดน้ำหน่อย โอ้อยากใหญ่ไหม ถึงไหมลูกตรงมุมนั้นถึงไหม นี่มาตรงนี้ดีกว่าลูก ทางนี้ เออ นั่นแหละไปตรงนั้นแหละ โอเค ปัดเลย เดี๋ยวพ่อเปิดหน้าต่างนั้นก่อน ปัดเลยลูก ต้องเปิดหน้าต่างนี่ครับลมมันถึงเข้า นี่ อุ้ยเย็นสบาย เย็นสบายเลย น้ำพักน้ำแรงครับ อ่าใกล้จะเสร็จงวดแล้วล่ะ เหลืออยู่อีก สามปีก็เสร็จแล้ว อันนี้ก็ ไว้ให้ลูกๆนะครับ ดูล่างอย่างนี้นี่ ในห้องนี้มีไหม ดูในห้องนี้ มีไหมลูก มีไหม โอ้ในห้องก็มีไว้ ห้องนอนก็มี เออวิ่งนั่นแหละ ไปแล้วไปแล้วลูก ไป ห้องนู้น ห้องน้ำแล้วลูก ห้องน้ำ มีไหม อู้ห้องน้ำก็มีด้วยนี่ เอ้าทำไมน้ำมันยังไหลอยู่ เอ้ย โอ้ยเอ้ย หมดยังลูก อุ้ย นี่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  นี่ลูก เป็นยังไงออม เนี่ย เนี่ย รูดเลยนั่นน่ะแมงมุมอ่ะ อืมสงสารเนี่ยมันก็ ชาร์จยายอีก มีการสงสารอีก ตรงนี้เย็นสบายมากเลยลูก โอ้ นี่ครับติดธกสเลยครับ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกท่านครับผม นู่นปั๊มปตทอยู่ตรงโน้นครับนู่น
กลัวแมงมุมอ่ะ